ตึงเน็ตหลุดป่า
พ่องเลยอีเพ่
เขาได้แล้วดีใจจังเลยค่ะ
เสียงกะหรี่
กะหรี่ไงคิดว่ากูเป็นกระเทยหรือสัตว์เอ้ยไปเลย เขินแล้วเขินนี่เขินแล้วเขินนี่
กระยายาล่าแถวนี้ไม่ดีไม่ดี
เอ้ยไม่หรอกเขินเขินแป๊บ
แถวนี้ไม่มีผู้ชายเมืองแดงลงไปหาแดกที่อื่นไป
เสียดายไม่มีผู้ชายให้กินเลยค่ะเสียดายค่ะ
ใครมาโหยหวนแถวนี้
ไม่เริ่มตัวแล้วเหรอเริ่มเกมตอนไหนไม่รู้เรื่องเลย
ไปอยู่โลกไหนมาเนี่ย
อยู่อีกโลกหนึ่งโทษที
มาไปบนก็ได้วะกูจะไปล่างดี ไปล่างแล้วกัน
มึงมากับกูมาบน
อาเทนา
30 seconds to
อาเทนาเล่นเป็นตัวอะไรลูก
อสกาตะ
ฟากลางไปแล้วกันแก
ให้กูไปไหนไม่ไปให้กูไปกลาง
ชาบูชาบูเฮชาบูชาบูเฮชาบูชาบู
ม้าอะไรอะทำไมม้าแม่งอุบาทจัง
ฟ้ากูเองฟ้ามึง
ทำไมมาเป็นอย่างนี้
มึงซื้อมาได้ไงวะเปลืองตังค์ชิบหาย
แฮมมาร้านคลิป
กูไปอยู่เนี่ย
บ้าตาย
โอ้ฮารุมึงก็ตาม
บอมเบ้มาตีป้อมก่อน
จะโดนเขาฆ่าอยู่แล้วเนี่ยเอาป้อมอะไรนะ
กูไก่ขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย
แห้งอ่ะอูเพิ่งรู้ตัวแล้วพี่รู้พี่รู้พี่รู้
ด่ากูแห้ง
จะบอกว่าพี่ฮารุ แห้งเลยเดี๋ยวไม่เอาไม่แห้งดิพี่ฮารุโอ้อะไรเนี่ย
ใจว่าสีโบสี
โอ้ยแฮมสเตอร์โดนป้อมฆ่าหนาดไหมละมึงอ่ะ
โอ้โหโดนป้อมฆ่าเลยอ่ะอยู่หลังคีบอะดีที่สุดแล้วปล่อยไม่ล่าพี่ฮารุเลยดีกว่ามาเชิญ
ไม่เอาดีไม่เอา
ไปเลย
ไม่ได้จะเอาจะต่อย
ไปเลยไปเลย
เอ้ยแม่มีคนบอกว่าไปเลย แห้งดิพี่ฮารุอ่ะ
กูไม่แห้งไอ้สัส
แห้งว่ะเดี๋ยวก็แห้งคอยดู first blood นี่มาจาก
ผมไม่เล็กนะครับใช่ไหมอะไรอย่างเงี้ย
ผมไม่แข่งแล้วครับ
ไม่รู้ใครซื้อม้าเหรอ
บอมไง
ใครซื้อม้านี่ตำรวจจับนะระวังล่ะซื้อก็ต้องซื้อที่ลับๆรู้ป่ะ
ออกเกมกันเถอะปะ
แบบไหนจะกดออกแล้วเนี่ย
เอ้าอะไรอ่ะทำไมอ่ะเราทำอะไรผิดอ่ะ
งั้นจะมีหน้ามาถามอีก
น้องฟ้าเราโหดอะ
น้องฟ้าจิ้มอย่างนั้นเลยเหรอ
เออน้องฟ้าลมไม่ดีเลย
ฮารุจะไม่ยุ่ง
ใจเย็นใจเย็น
เฮ้ยบอม
ไปกลางกันแล้วเหรอ
ใครร้องอะไรนะแรกๆอ่ะใครคนนั้นใครเขา
กี้ไง
พี่กี้พี่ร้อง
เน็ตเป็นไรไหมครับ
เดี๋ยวกูควรไปบน
ตายแล้ว
ตายแล้วเหรออ๋อนี่ไง
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
มอมโดนตีตาย
มาฟ้าเดี๋ยวเราช่วยดันมาแล้วพ่อมาแล้ว
อุ้ย ตัวปลอม
ในคือตัวปลอม
ดูก็รู้มันแม่งโอ้โหกำดักโง่ๆแม่งเดินมาสองตัวพร้อมขนาดนี้
เราไม่รู้ <laughs>
On it.
อย่ารู้ไหมนึกว่าตัวจริงจะ skill ไปเลยจ้าจริง
สตันเรียบร้อยแล้วด้วยอ่ะ
Here, have an arrow.
แม่งกำดักโง่ๆมากเลยอ่ะ
ฉัน
ๆน่ารักหมดเลย
เอง นี่กูเฮียขนาดโดนฟ้าด่าเลยเหรอ
ใจเย็น
เย็ดแม่
เอาฮารุอันติเอาอันติใช่ไหมเอาไม่มี
ฟ้าดูเวลพวกกูได้ถามอะไรอะ
ว้า
ไม่ใช่ไม่ใช่หมายถึง
โอ้ยระวัง
เรา การระยะป้อมไม่ถูกสักที เลย
As the arrow flies.
แม่ง
เอ้ยเอ้ยฮารุอัพสตันดีกว่านะ1กับ3อ่ะดี
ยิงไกลเกิน
สอง ไม่รู้
Wild winds rising.
ว่าเธอใช้อะไรบ่อยนะแต่ฉันจะเล่นฉันจะชอบใช้สตันมากกว่า
I Bottom.
แต่ว่าฉันแนะนำว่าฉันเล่นแบบนี้แค่อุ้ยชิบหายแล้วกู
ว้า
เฮ้ยอ้วยถ้าโอ้นึกว่าจะลงสเต็ปเธอไม่เทพ
Wind blows.
สเต็ปเธอไม่เทพวะทำไมโดนทุกได้วะ
เอ้ยไม
ฟ้าจะรอดหรือ่เปล่าเอามานี่มานี่แล้วแล้ว
โอ้ยสามตัวกูจะไปสู้ได้ไงล่ะมึงบ้าเปล่าเยอะไปเยอะไป
ฟ้าช่วยกูด้วย
มันสามตัวนะเว้ยกูจะรอดไหมเนี่ยมันไม่น่าสู้อ่ะ
บอกเลยเล่นดอททีไรไม่เคย ออก
I gust onward.
ไม่เคยออกไม่เคยออกของแม่งตังเยอะทุกที
เก็บไว้ สร้างบ้านอ่ะ
Your top
Middle.
ที
tower is under attack.
ใช่เก็บไว้สร้าง บ้านตายแล้วค่อยซื้อเลยประมาณนี้
I'm way ahead. On my way.
อุ้ย
มอมบี กูกำลังไปช่วย
เข้าเหรอ
Every coin helps.
เอ้ยเฮ้ยจะ ตายเฮ้ยจะแห้ง
My feet fly.
ด้วย
นี่นะ เห รอแบบโอ้
The arrow flies.
โอ้ยจะตายวะ
มาว่ะเอามัน
On.
เอาเลยเอาเลย
ได้เลย
Care. My feet fly.
มาแล้ว
เดี๋ยวเข้ากลับไปเอาของก่อน
That wasn't nice.
มีกดบิงไหม
Your middle tower is under attack.
บัตร
ไม่มีกดบิงเหรอต้องเดินกลับเหรอ เอ้ย เดินกลับก็ได้ กลับฐานกลับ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  กลับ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 
Your middle tower is under attack.
กลับกลับกลับ นะ
กูเข้าตัวเอง
แฮมว้า ว
Nothing like a little failure to sharpen your aim.
เมื่อกี้อันติเขาหรือ เปิด กดจังอันติพอดี
Your middle tower is under attack.
เกือบ ตายถ้าไม่กดอันตินี่คือตายแล้วตายเลยนะเนี่ย
เฮียออกไปว่า
ฟ้าฟ้ายืนยืน
Of course.
ยืนเอาโล่เหรอฟ้า
ยืนดันยืนดัน
ซื้ออะไรเดียว นี่แล้วกัน power แล้วกัน
On my way.
อ่า อ่ะ อ่ะอ่ะอ่ะ
Already moving.
เกือบ
คนชื่อกี้เมื่อกี้ผู้หญิง ผู้ชายวะ
I gust onward.
ผู้ชายเอ้ยผู้หญิง
งง
เขาเป็น
Missing middle.
ผู้หญิง
ผู้หญิง
มันเป็นผู้หญิงที่เสียงมันผู้ชาย
แต่ผู้หญิงที่พู ดเสียงผู้ชายได้
Reap the whirlwind.
เขาอยู่ในคอ <laughs> กูพูดตอนไหน
I'm way.
อาลู
Could you?
จับโป้เหรอ
โอ้โห
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยพวกเราเกิดแล้วแหละ
โอ้ยแห้งโอ้ยตายตาย
พวกเราจะปล่อยให้เวทคิงอย่างนี้
พวกเราจะแพ้บอทเหรอ เอาฟ้าไป
พวกเราจะแพ้บอทจริงๆเหรอบอทมันมีสองชีวิตแต่เอาจริงเหรอ
จริงป้าที่เราจะแพ้บอท
I go.
จัดการมัน
คนชื่อกี้ครับ
คนชื่อกี้ครับคนตื่นคนชื่อกี้
ไม่อย่า
แฮมสเตอร์บอกว่าท่านเป็นผู้หญิงนะครับ
ก็ได้ อะไรนะ
เขารอตังค์อีกแป๊บนึงนะเหลืออีก
แฮมสเตอร์บอกว่าท่านเป็นผู้หญิงจริงไหมครับ
ไม่ใช่อะสิเป็นผู้ชาย
โอเคครับ
ผู้หญิงเลย
The enemy's top tower has fallen.
กดผิด skill แล้ว
เล่นตั้งนานลืมปากหวานว่ะ
ใครซื้ออะไรมาวะ
Get my point?
หวาน
Your middle tower is under attack.
หนอนอย่างนั้นนะหวานเหรอ
นอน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 อย่างนั้นนะน้องวะ
As the arrow flies.
เดี๋ยวมันนอน
อุ้ยอุ้ยมาแล้วเนอะ
หนอนเหรอครับหนอนเหรอหนอนมีหลายชนิดนะครับ
เฮ้ย กูงอนนะเว้ยบอมบี้ไม่เอานะ พี่งอนนะเว้ย
อันสี่อีก50วิ
อย่านะ
เสียงแมนมาก
ไม่น่ารัก ไม่น่ารักนะเว้ย
เนี่ย ลากมันเข้ามาป้อม
ตามจริงเราแอบแต่เราแอบเป็นผู้ชาย
Of course.
อาเทน่าอยู่กับเรานะ
อืม
อาเทน่าเราไม่ดีเหรอ
ฟ้าก็เกลียดหนอนไหมฮะฟ้า
กลัวนอนเลย
ฟ้า มาอยู่กันหน่อย
เอาให้แตกเอาให้แตกเอาให้แตกไม่แตกไม่กลับ
อุ้ย
แตกเลย
อ้าวแตก
ก็ใช้ได้อยู่
แตกไหมล่ะมึง แตกเลย
The enemy's top tower has fallen.
อีก 14วินะ
กิจอกุศล
ช่วยกูด้วย
อีบอมไปทำเรื่องนั้น ตายแล้วมึงอ่ะ
On it.
ถอยเลย อุ้มมันไว้
โอเคใช้ได้แล้ว
ฟ้าเอาเลยฟ้า
ตายแล้วเนี่ย
ให้กดอันสี่ได้ปะ
อ่า
ตายไหมตายไหมแรงจริงเยี่ยม
ทำไมคนชื่อกี้กลัวหนอนครับ
หนอนจ้า
น้องไม่น่ารัก
นี่หนอนน่ารักดีนะกินได้ด้วย
อุ้ย what the fuck
On my way.
ทำไมมันไม่
ตกไปผมไม่ตกไปผม
พี่เดนอโดนคิวเหรอ
เมื่อกี้ไม่เดียว
พิมพ์ก็ได้นะ
น้ำตาจะไหล
บอมบี้ค่ะไปไหนกันดีคะ
มึงกับพวกเราอุ้ยอีเจสใครไปเก็บได้ก่อน
Already moving.
บอมบี้กอกู
ขอแล้วกันแฮมไปกลับบ้านไปมึงอ่ะ
โด
I gust onward.
มานี่มานี่ก่อนมา
อีดอก
As the arrow flies. On it.
แฮมสเตอร์ลอมเงินไปสร้างบ้านหรือไงมึง ซื้อของ
เอออีดอกแป๊บนึง
เฮ้ยมันอยู่กลางสามเลยนะเว้ย
แกไหวอยู่แล้วฮัตก้า
I gust onward.
เฮียมันอยู่ตรงนั้นน่ะ เกือบ
อุ้ยเมื่อกี้เกือบโดน
มาแล้ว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 
ไปอันติอีกนิด
As the arrow flies.
เกือบตาย
ป๋าเอาเลย เดี๋ยวเราสตันให้
ถอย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 
ยังกระโดดไม่ได้
แก
ยังกระโดดไม่ได้ ทำไมไม่ ชิบหายแล้วกูเล็งผิดตัวสินะ
ป๋า
เล็งผิดตัวสินะลืมคิดเว้ยดอกมากดอกมาก
เตอร์เพราะมึงไม่อยู่ครับ
เกี่ยวอะไร
ไม่เป็นไร
โอ้ยกลัวทำไมคีฟแฮมบ้าเปล่า แฮม
เกี่ยวอะไร
อะไรเนี่ยมึงจะออกอะไร
Taste
ออกดูเลือดใหญ่เหรอ
ไม่รู้กูออกของไม่เป็น
ที่มันแนะนำ ถอยถอยเลย จะกรีดเพื่อ
ว้าว
พอแล้ว ขนาดกูถอดหูฟังกูยังไม่เสียง
บอมบี้มึงตาย
Your bottom tower is under attack.
กูนี่จะตายฮะ
มึงอะตายแน่ สี่ตัวมึงไหวหรอก
Your bottom tower is under attack.
พอแล้วเลิกแดกได้แล้วอีห่า
เอาเลยทุกคนบุก
ไปเลนล่าง
เอาเลยทุกคนบุกวะ พี่อาร์ร้อยตันเลย
ไป ออล่างออล่าง
เฮ้ยน้องน้องพวกเรากลับดีกว่า
ทำไมอะลูก
กลับเถอะ
กลับทำไม
Your middle tower is under attack.
ไปแห้ง
ไปก็แห้งเหรอ
ไปแห้งสิพี่
มาแล้ว
ใจเย็นนะ
พ่อมาเต็มเลย
Your middle tower is under attack.
ตาย พ่อตาย
Your middle tower has fallen.
ไปแล้วมั้งไปอยู่ ให้ไปบอก เปิดอันติเลยไหม
เฮ้ยเดี๋ยวพี่ฮุกให้ให้รอมาหนึ่ง
Here goes.
ให้เปิดอันติเลยปะ
ถ้าดีแล้วว่า เปิดเลย
เปิดเลยนะเปิดแล้ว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 ช่วยด้วยช่วยด้วยแห้งแล้ว ตายเลย
อ้าวทำไมกลายเป็นว่าเราโดนโจมตีขนาดนี้อะ
จะโดนอะไรฮะ
เออใช่ได้
Your bottom tower is under attack.
ไอ้ยะ
แค่อีกแล้ว
โอ้โหทีเดียวกูตายเลยฟ้าระวังด้วย
ไปแล้ว
Your middle tower is under attack.
เดี๋ยว
อยากถอยก่อนดีกว่ามั้ย
ไหวน่ะ
เดี๋ยวถอยก่อนถอยก่อนถอยก่อน
ถอยก็ได้
สตันให้หน่อยได้ไหมอ่ะ
เออมานาหมดค่ะขอโทษ
สตันได้
มานาหมด
Tower is under attack.
ไม่ต้องมาด่ากูก็แห้ง
ไม่หมายถึงพี่อะแห้งอยู่
เราก็เสีย ไม่ก็ยัง
หนีไปหนีไป
อ่ะให้ฮารุมันกินให้จบก่อนแล้วค่อยพูดทีหลังนะฟ้านะ
กูโดนลากอีกตาย
ฟ้าเอาเลยฟ้าเอาเลย
อยู่ใจเย็นก็มันไม่ค่อยโอ้ย
เราฮุกอีนั่นให้
โอ้ยตายละ
นะ
เออ
สวัสดีผี
คบกันมากี่เดือนคบมากี่เดือน
จะมาวัดดีอะไรเราพี่ฮารุก่อนไหมลูกเดี๋ยวแห้งนะ
มาวินมาแวะมาวินมาแวะมาวินมาแวะมาวิน
พี่ฮารุสนุกไหมพี่ฮารุเราเล่นกันนี่สนุกไหมไปช่วยกลางดีกว่า
Is under attack.
อะไรกันกลางจะแตกแล้วนี่หว่า
แบบภาพหัว
กลางแตกแล้ว
ตายละกลางเฮ้ยทำไมพวกเราแพ้บอดวะ
ใจเย็นใจเย็น
ใจเย็นนะ
เราเจอตัว feeder ละ
Is under attack.
ใคร
เจอตัว feeder ละค่า1ใจ7เนี่ย
เดี๋ยวกูเหรอกูเหรอ
เออมึงแหละ
โอ้ยชิบหายแล้วกูโดนทุกแน่นอน
กูเป็นไก่เหรอ
หาแบ็คคิงบาร์มีไว้ทำไมล่ะฮะแก
ลืมเปิด
ไอ้ค่า1ใจ7กูเหรอ
น้องใจเย็นน้องเข้าถูกตีไม่รอด
ไม่น้องไม่
น้องพี่อย่าจากพี่ไปเร็วผมพี่เข้าหลัง
น้องขอโทษ
ไปแล้ว
ส่งท้ายคือเร็วมาก
เอ้ยไม่เป็นไรออกของพอดีกลับมา
เลือดข้าเจ้าไม่มี
ซื้อของไม่พออีกแล้ว
ฟ้าทำไมไม่ตายวะ
อีดอก
เหมือนเดิมอ่ะพวกเล่นเกม
Radiant structures
พวกเล่นเกมโหพวกเล่นเกม
เฮ้ยคนเล่นเกม
พูดเหมือนไอ้พวกเล่นเกมเหมือนพวกเหมือนคุณพี่
ฟ้ากลาง
ทุกคนลุยไหมลุยไหมคนต้องมีคนเปิดอ่ะบอม
แกเปิดฟ้าไป
Your top
เอาเลยเอาเลย
พวกมึงยังไม่มาเลยจะเปิด
เอาเลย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 
แบ็คกิ้งบาร์แบ็คกิ้งบาร์แก
ตายเลยอีดอกลืมเปิดแบ็คกิ้งบาร์
Your top tower is under attack.
ได้ damage มาต้อง56
เดี๋ยวกูจะเปลี่ยนชื่อคอเป็น
พี่ฮารุรัด
บอมเบ้
ช่วยกูด้วย
ตัวอย่างแล้วเนี่ย
พี่ฮารุบอกช่วยอยู่
Not time yet.
ตายแล้ว
On it.
เอามาเร็วๆกูดูด damage มันจนหมดแล้วเนี่ย ไม่เหลือหาอะไรแล้ว
มาเนี่ยมาเนี่ย
It's not time yet.
ส่งแฟนไว้ที่หลัง เรื่องทีมสำคัญกว่า
สัตว์ไม่โดน
เรื่องทีมสำคัญกว่า
เขินกู เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยต้อนมันไว้
จะไปเอามันยกยังไง stun
สัตว์
On it.
ไม่มีใครมี stun เลย
ไม่ทันไม่ทัน
ผมมีกดไม่ทัน
Every coin helps.
มันอยู่ไหนอ่ะ
ไกล
มันไปแล้วมันบินแบบ
มันหายตัว
มัน
มันไม่ได้
I gust
warp ไป
หายตัว
onward.
แล้ว
วาร์ปเร็วจริง
มันว้าไปแล้วมันหายตัวโอ้พระเจ้า
สัตว์มันก็มีไอเทมหายตัวปะวะ
แต่ถ้าเห็นอย่างนั้นมันคงไม่หายตัวพี่ฮารุ
แอะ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 
I go.
ไปแอลนะไป
สัตว์
เข้าหน้าหงไม่ได้อีกกี่ดอก เข้าได้แล้วแป๊บหนึ่งขอ
For the gold.
เออระวังนะพี่ฮารุ
เห็นแล้วกูเห็น
AFK แป๊บ
I'm way ahead.
แล้วกูเห็นแล้วกูเห็นแล้ว
แค่
ระวังตูดนะคะทุกคน
พี่ฮารุว่าตัวแกนั้นเลยตัวระวังเลยพี่
Of course.
กูรู้กูรู้ว่ากูแจกเยอะ
ใจเย็น <laughs> รู้ว่าแจกเยอะ
กูรู้ตัวว่ากูแจกเยอะมึงอย่า
เอ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันเอาอะไรกันน่ะ ใครตายวะ
เออ
ไปช่วยเขาดีไหมจะทันไหมชินเล
ไม่ทันเนาะไม่ทันเนาะ
น่าจะทันอ่ะ
On my way.
อย่าไปแล้วเดี๋ยวไป
ทันเหรอ
ไปกลาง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 
ถ้าทัน
ไปกลางก็ได้ปะ
เตรียมกลางเตรียมกลางชินเลมันจะไปหาพ่องเหรอ
ทีเลจะไปหาพ่อ
ที่เรามาแล้วว่า เธอทำไม
On it.
คิดสั้นอย่างเงี้ย
อะไรกัน ไม่เปิดอ่ะ
Already moving. I run like the wind. I'm under attack.
ไม่โดนสตัน
Incoming.
อุ้ย
I'm
Your ashes will fall like rain.
จะแพ้ฟ้าจะแพ้พอร์ตมาแกมาช่วยมันนะ
ฮะจะแพ้บอร์ดเหรอ
อนาถ
ตายแล้วอนาถชิบหายเลย
แพ้บอท
ไปพวกเราไอ้มาสามคนไป
I'm way ahead.
ไอ้มาสามคนเดี๋ยวไอ้มาอีกสี่คน
เดี๋ยวสี่คนสี่คน
เดี๋ยวตายสามคนเนี่ย
สี่คนไอ้
คอยดูนะ
ตายแห้งหมดเลยแห้งแห้งนี่เลย
มาสี่คน
แฮมสเตอร์มึงอะ stun ไว้
I go.
กูรู้
เออใช่
ดูออกของเหี้ยอะไรเนี่ย
อะไร
ออกของ
On it.
ออกให้เป็นชิ้นดิแฮม
ออกอะไรอะพี่ฮารุ
Radiant structures are
ปัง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 
มาครับ
fortified.
แตกแตก แตก
The enemy's bottom tower has
ตีฟ้าดิฟไป
I gust onward.
fallen.
ดันยาวเลยก่อนปะ
บนแตกบน
Your top tower is under attack.
แตกบนแตก
เป็นมันจะ
Don't know about
ไปแห้งก่อน
The arrow flies.
skill
กูตาย
ไม่รู้
Is under attack. Your top tower has fallen.
ตา คือเปิดเข้าไปแล้วไปกินมาแล้วแล้วก็ฟุบอ้าว
I'm way ahead.
ตาย
ว้าวแห้งแห้ง
Your top barracks are under attack.
ตายละทุกคน
ช่วยด้วยช่วยด้วย
น้องพี่ช่วยอะไรไม่ได้พี่ขอโทษ
น้องก็โดน
กลับบ้านแล้วบ๊ายบายบ๊าย บายบ๊ายบายบ๊ายบาย
Your top barracks are under attack.
อะไรไม่ได้จริง
กลับบ้านแล้ว
ไปน้องตายน้องแห้ง
สบายใจ
น้องแห้งเองน้องกากเอง
ๆคือป้อมบนเราแหลกแล้วอ่ะ <laughs> ไม่มีอะไรจะเสียแล้วตอนนี้
Your top barracks has fallen.
แพ้ก็ แพ้แล้วแหละ มาเดี๋ยวมันจะมาแล้วใช่ไหมเราจะมารอมันตรงนี้ ไอ้เหี้ยเอ้ ย
My feet fly.
จะตันให้เองอ้าวมาไม่พอ
Of course.
เริ่มลุมเลยเนี่ยคนเนี่ยมีทั้งสตันมีทั้งอะไร
มาแล้ว
เออสตันแฮม
กูกลับบ้านแล้ว
เอาอีนี่ก่อน
อุ้ยพี่ฮารุปวดหู
On my way.
ปวดหัวได้ยิน
ไม่ปวดหูอะแบบพี่ฮารุดีจนแบบบอกว่าจีจี
อ้าวอุตส่าห์จะมาจะเป็นกำลังเสริม
ไปมาเร็วถอยหลอดเข้าไป
ถอยหลอด
หาย อีดอกนั้นหาย
หายอะไรแล้วมันเข้าป่าไป
อ่ะทุกคนมาบุกเลยพาสก้ากลับมา
บุกเลยอะ
พร้อม
พร้อมไหมพร้อมไหมทางนี้พร้อมนะฮะ
วิ่งรอ
ไม่บอก
โอ้
ไม่รอกูใช่ไหม
ทุกคนพร้อมไหมเราไม่พร้อม
The Windranger returns.
ไม่รอกูเลย
ทุกคนพร้อมไหม
อี
เอาดิ
The arrow flies.
รอกูก่อนเด
เอาเลยเหรอเอาเลยเหรอ
มันไม่รู้หรอกว่าเราบุกตอนไหน
มันไม่รู้หรอกว่าเราบุกตอนไหนวะเต็ม
ตายละระวังระวังถอยก่อนถอยก่อนถอยก่อนเต๊ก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 
เมื่อกี้ยังบอกให้บุก
เต๊ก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 มันแผ่นดินไหวอยู่มันแผ่นดินไหว
ให้ใส่
ก่อน
ให้กูตันไหม
ให้เป็นขี้บ้านก่อนเจ็ดปั๊บพร้อม3
โอเคให้มัน
2 1
เอาทุกคนเข้าไป
เอาเลยทุกคนอะไรครับ
กูทำได้ไงอ่ะไปเดี๋ยวรีบให้
ทุกคนทำได้ไงอ่ะอยากรู้จังเลย
อุ้ย
ไม่ใช่เพราะมึงอะแฮมจะบอก
สัตว์
ไม่ได้โอ้ยโดน stun ไอ้ช่วยด้วยโดน stun
ยังเข้าอย่าง
skill หมดเมื่อกี้
Of course.
No
กูกลับบ้านละเราควรขายของ
เราควรขายของว่าแต่ไป
กูควรขายของ
แกดูของแฮมสเตอร์
เฮ้ยสตันดิไม่มีใครตันวะ
ไม่ตันไม่ทันน่ะโทษทีมาช้าไปหน่อย
นึกว่าอีบอมจะด่าให้
Your bottom tower is under
ไม่ใช่บอมไม่ใช่แฮมไม่เป็นไร
Structures are fortified.
โอ้รู้สึกเอ้า
ป้อมดันฉันอยู่
ถอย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 
ป้อมตีฉันอยู่ต้องถอยแล้วแหละ
ถอยดีกว่า
I gust
ถอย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 ผมนี่รีบถอยเลยแม่เขิน
ถอยไม่รอกูเลย
ไอ้ไม่คือ
ไอ้วิ่งหนีก่อนใครเพื่อนอะ
แฮมสเตอร์มานี่
คือเราถามแล้วว่าโอเคให้ถอยไหมถ้าถอยปุ๊บเราก็จะถอยเลย
ไปดันบน
เราจะไม่รอใครทั้งสิ้นโอเคนะ
On my way.
โอ้ย
ใครมาดึงกู
เป็นอะไรของมึงเนี่ย
ก็มาดึงกูทำไมอ่ะกลัว
Reap the whirlwind.
สัตว์
กลัว
บอมบี้
พี่รู้กลัวโดนทีม
อยู่ในนี้ไปซะมึงอ่ะอย่าออกมาเลย
สัตว์
พี่ฮารุบอกกลัวกรี๊ดเร็วปวดหูมาก
บอมบี้มึงอยู่ในวงได้
หลายรอบ
อีบอมบี้
แฮมสเตอร์อยู่ในนั้นไป
หน้าหีมึงลากกูออกไปเดี๋ยวนี้
เออเดี๋ยวเอาออกแล้ว
อีหน้าหี
หลงป่าก็ไม่บอกเดี๋ยวหลงป่าก็
บอมบี้มึงไม่ลากกูออกไว้ใช่ไหม
เฉยๆอยู่เฉย
ไป
เกิดอะไรขึ้น
เฉย
ตายแล้วไปอยู่อะไรตรงนั้น
มันหลงป่าแก
ดึงกู
แฮมเอ้ยกูจะบ้า
ไม่บอมบี้มันลากกูเข้าไปในป่า
เรียบร้อย
ช่วยเราเฮ้ยวันนี้กันแล้ว เตรียม
ต้องเรียกเธอเรากันได้ปะ
เอาได้มา
ไม่มีที่กันจะไปตัวหลังที่มันหนีไป
As the arrow flies.
ตัวจริงหรือตัวปลอมวะ
ทำไมเราต้องตายเราไม่เข้าใจ
รู้น่ะรู้น่ะไม่กดแบ็คกิ้งบาร์ละเมื่อกี้
พี่ตายอ่ะลูก
ไอ้
ตายสิคะ
น้องกดกันได้นะ
เดี๋ยวซื้อเครื่อง Windranger ซื้อของอะไรดูด้วยอยากโพส
The enemy's middle tower
อะไรมึงทำไมมีปัญหาเหรอมีปัญหาอะไร
is under attack.
I'm way ahead.
โอเคน้องมาแล้วแห่มาแล้วค่ะ
เดี๋ยว
เฮ้ย
Your middle tower is under attack.
ไปไหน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 ตรงที่มันไปไหนอ่ะ
เดี๋ยวนะเราคิดว่าเราควรจะเก็บคีปตรงป้อมกลางก่อนไม่งั้นแตกกันแน่ป้อม
I gust onward.
เฮ้ยรอบ
กินเลกับบ้านลูก
ชิเลกับบ้านลูก
The enemy's middle barracks.
พี่ฮารุบอก
จะมาดูพวกเขาทำอะไรกัน ผมนี่สายโหดค่ะ
พี่ฮารุสายล้านค่ะ
โอ้อีสัตว์
คือ
หล่อนพวกหล่อนไปไหนกันหล่อนโอ้โหดราก้อนเหรอแฮม
คืออะไรอ่ะ
คือเดี๋ยวออกของแล้วถามว่าคืออะไรอ่ะ จะบอกว่าน่ารักดีไหมอ่ะ
คือถามว่าหน้าออกไหมตอบเลยว่าไม่
กูไม่รู้ว่ามันคืออะไรอ่ะ สร้างความเสียหายเว้ยสามารถอัปเกรดได้งงแบบ
โอ้
ลองฉีดใส่คลิปดิป่าเนี่ยลองฉีดใส่เนี่ย
อย่างรอ เด็กกันไหนเจ้า
อะไรเนี่ย
เฮ้ย
แค่เนี้ยนะ
ไอเทมลาดคนอื่นอ่ะ
อ๋อมีไวรัส
มีไวรัส พี่ฮารุบอกชอบเลย
โอเค
โอเคโอเคเดี๋ยวไปเดี๋ยวไป
โอเคอันนี้เหมาะกับกู
On it. On it.
เห็นมีเรนเจอร์ปะล่ะมาแล้วนี่
เฮ้ โอ้ย
มาแล้ว
โทษทีเกิดอะไรขึ้น
มาแล้วค่ะ
ยังไม่น่าถาม
ฮารุมาแล้วค่ะ
อุ้ย ลืมไปว่าเมื่อกี้เข้าร้าน Secret Shop จะไปซื้อของกูลืมซื้อของ ดีนะเล่นกับบอทไม่งั้นโดนด่าตาย
On my way.
อุ้ย
โอ้โหลูน่าพี่ยังเกิดครับ
Your middle tower is under attack.
เกิดแล้วเหรอลูก
ให้ฉันกลับบ้านไปยังไง
Radiant
เดี๋ยวดีให้
are fortified.
เอ้ยทำไมพี่โสดได้คนเดียวอย่างเดียววะ
กูก็ไม่รู้
แป๊บนึงนะลิงป่ามันเป็นดีไม่อยู่
Step ahead. Here goes.
ชอบท่าสองลูน่ามากเลยตีทีเดียว
The enemy's middle tower
จริงใช่ไหมพี่ชอบ
คือมันตายจริงหรือว่า
Tower has fallen.
ก็ทันละ
หลอดใหม่นะ
นี่ขนาดเล่นกับบอทนะ เกือบแพ้อะ
ก็
The enemy's bottom barracks
เราไม่ได้จริงจังกับเกมไม่แหละโทษทีมีเรื่องไง
The enemy's bottom barracks has fallen.
คือดีกันแล้วนี่
ปิดเกมแล้ว
Radiant
เรียบร้อยชนะ
เย้
เกือบแพ้บอล
เย้เอาเลย
ถ้าเอาแพ้บอลแพ้เรา
ถ้าแพ้บอทนี่อนาถเลยนะ
ก็ไม่กล้าเสี่ยง
ถ้าแพ้บอทนี่อนาถนะคะ กูตายเท่าไหร่ ดูดิ
แห้งมาก
กูตายเท่าไหร่
ตายเอ้ยแต่ไม่เป็นไรยังดีกว่าพี่ฮารุไม่เป็นไร
ถ้าแพ้บอทเนี่ยคิดได้เป็นสองอย่าง ถ้าแต่แพ้บอทนี่คือคิดได้เป็นสองอย่างอย่างแรกคือพวกเรากาก
ไอ้เหี้ยกี้เข้าไปแล้วเหรอ
พวกเราที่กากกันมากอย่างที่สองก็คือ ฮารุไม่เป็นตัวถ่วงที่ทำให้ทุกคนแพ้
โอเค
ไปดูมันออกของอะ มันออกของอะ
จะเล่น
มันคิดได้สองแบบ
ทุกคนมีเรื่องจะบอกคือเราอัดไว้ตั้งแต่เริ่มเกม
วัด
เอามาบอกเราทำไมเราเพิ่งเข้าคอลมาเล่นเมทัลเกียร์
โอเค สวัสดีครับผู้ชมหน่อยเด้ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ผมบอมบี้นะครับ สายใสครับ
บอมบี้ไม่ต้อง อัดมันไว้หมดแล้ว
สายใสครับ
โอเค สวัสดี